ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อเครื่องดูดฝุ่นหรือว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแต่ยังไม่แน่ใจนะครับ ขอให้บอกมาเพราะว่ากิมจะลองให้นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ลองกันไปกันมาก็หลายตัวแล้วนะครับ เราก็ได้ลองไปถามเพื่อนๆที่เลือกกันอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากได้เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือว่าไม้ดูดฝุ่นในที่นี้เนี่ยอยากจะได้ตัวไหนมากกว่ากัน ก็น่าสนใจว่ามีคำตอบที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันออกไปพอสมควรเลยนะครับว่าจะซื้อตัวไหนดีด้วยความที่จุดเด่นมันก็แตกต่างกันนะเนาะก็เนี่ยแหละนะครับผมก็อยากที่จะเอาประสบการณ์ที่ได้ลองมาหลากหลายตัวนะครับผมมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าเฮ้ยอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของแต่ละแบบบ้างนะครับแล้วก็ข้อจำกัดของแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นอย่างไรเผื่อว่าคุณกำลังจะซื้อจะได้มีข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง realme นะครับที่ช่วยสปอนเซอร์ให้ทำขึ้นมานะโดยทาง realme เนี่ยนอกเหนือจากตัวสมาร์ทโฟนที่ค่อนข้างขายดีในบ้านเราแล้วเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ทั้ง2แบบนี้ขายอยู่ด้วยนะครับซึ่งเขาก็ต้องการที่จะทำให้เรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง อย่างไม้ดูดฝุ่นไร้สายที่หน้าตาดูดีอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆอันนึงในช่วงราคาของมันนะครับทั้งกำลังในการดูดที่ค่อนข้างแรงนะแต่ว่าน้ำหนักเพียงแค่โลเศษๆเท่านั้นนะครับเปิดถังทิ้งฝุ่นทำความสะอาดเนี่ยก็ง่ายนะมีหัวแบบต่างๆสำหรับพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับแถมมาให้หลากหลายหัวเลยก็ตรงนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 4,000 บาทเท่านั้น ส่วนหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่มีฟีเจอร์ต่างๆมาให้แบบครบๆนะครับผมสามารถเชื่อมต่อแอปเนี่ยสั่งงานจากภายนอกได้แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆได้แบบละเอียดละเอียดเลยนะครับไม่ต่างจากแบรนด์ยอดนิยมที่หลายๆคนชอบกันเลย ส่วนการสแกนพื้นที่การทำความสะอาดเนี่ยก็ใช้เป็นเซ็นเซอร์ LiDAR นะครับผมที่มีความแม่นยำแล้วก็ทำความสะอาดได้รวดเร็วกว่านะโดยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องจุดเด่นของแต่ละแบบกันก่อนละกันว่าเหตุผลที่เราลองไปทำถามแต่ละคนกันมาเนี่ยว่าทำไมถึงได้เลือกตัวนั้นตัวนี้มากกว่ากันนะครับผมก็เริ่มจากไอตัวไม้ดูดฝุ่นก่อนละกันเหตุผลหลักๆจะเป็นที่ว่ามันมีความสะดวกในการใช้งานที่มากกว่าอยากจะดูตรงนั้นเรายกไปดูตรงนี้ต่อมันก็จะทำได้ง่ายๆไม่ใช่ว่าจะต้องมีการบังคับจากตัวของแอปหรือว่าต้องรอให้มันวิ่งไปหาเท่านั้นนั่นเองนะครับ ส่วนหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เห็นมีคนชอบอยู่ค่อนข้างเยอะมากเหตุผลหลักๆก็คือ ไม่ต้องไปดูดเองนะครับคือ สำหรับคนพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องพูดว่าไอตัวไม้ดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยมันดียังไงเบาแค่ไหนทำง่ายยังไงต้องบอกว่าโดยพื้นฐานคือน่าจะเป็นคนที่มักจะไม่ได้อยากที่จะทำความสะอาดด้วยตัวเองอยู่แล้วไงคือต่อให้ไม้มันดีแค่ไหนเครื่องดูดฝุ่นมันโอเคยังไงเนี่ยก็ไม่อยากทำประเด็นคือจบนะคือแบบอยากให้ต้องทำ แกจงไปทำงานแทนฉันจบ ส่วนตัวผมที่ต้องบอกว่าก็ลองทั้ง2แบบมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าถามว่าถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหตุผลที่จะเอามาแชร์เนี่ยอันนี้จะเป็นการที่เอาจากหลากหลายรุ่นมารวมๆกันนะครับผมจะไม่ได้เจาะจงเป็นแค่รุ่นใดรุ่นหนึ่งนะและเหตุผลที่เอามาบอกตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลสำหรับผมคนเดียวก็เป็นได้นะครับผมก็อาจจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละคนเนาะยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่นะครับผมว่ารู้สึกอย่างไรคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะเพราะผมคิดว่าก็น่าจะมีหลายๆคนที่มีไอ้2ตัวนี้อยู่แล้วบ้างพอสมควรนะครับโดยสเปคของเจ้าตัวไม้ดูดฝุ่นในที่นี้เนี่ยเอาจริงอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากค่อนข้างจะพูดแบบรวมๆใกล้ๆกันละกันนะครับแต่ว่าตัวของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยอันนี้จะจำกัดสเปคว่าเป็นแบบที่มี LiDAR หรือว่าเป็นพวกที่มีการสแกน3มิติเป็นหลักนะครับสามารถเชื่อมต่อแอปได้สามารถสั่งงานผ่านทางตัวของมือถือเราได้ซึ่งตัวที่ได้ประมาณนี้เนี่ยราคาโดยมากก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับผมโดยตัวที่ราคาประหยัดกว่านี้เนี่ยหลายๆครั้งก็จะเป็นตัวที่มีฟีเจอร์น้อยกว่าที่เราบอกไว้เมื่อกี้นี้รวมถึงเรื่องตัวแทนจำหน่ายศูนย์บริการอะไรเลยมาเนี้ยก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมเท่ากับตัวที่มีราคาแบบเดียวกันนะครับ มาเริ่มที่เรื่องของเหตุผลแรกกันเลยระหว่างไอ้2ตัวนี้นะครับผมก็เรื่องของการทำเองหรือว่าทำให้อัตโนมัตินะครับ เรื่องของการทำเองของตัวไม้ดูดฝุ่นในที่นี้เนี่ยอันนี้ก็น่าจะต้องพูดถึงเรื่องของเวลา เป็นหลักละมั้งเพราะว่าเจ้าตัวของไม้ดูดฝุ่นเราอยากที่จะดูดตรงไหนเราก็ยกไปบริเวณนั้นๆเนี่ยได้เลยทันทีนะครับผมไม่ต้อง สั่งให้มันไปดูดเต็มที่หมดทั้งห้องเวลาโดยเฉลี่ยที่เท่าที่ผมลองสังเกตดูเวลาใช้งานอย่างนี้เนี่ยจะใช้เวลาน้อยกว่าที่จะสั่งเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2-3 เท่าเลยก็ว่าได้นะครับผมห้องขนาดประมาณ 80-100 ตารางเมตรเนี่ยเอาจริงก็ดูดไปเรื่อยๆเนี่ยแป๊บๆไม่ถึง10 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยพอเป็นเจ้าตัวของหุ่นยนต์ในที่นี้เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาที่เยอะกว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ แล้วก็ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยเอาจริงคือแม้ว่ามันจะทำงานได้เองนะครับผมแต่ว่าก็มักจะไม่ค่อยปล่อยให้มันเดินตอนที่มันอยู่ที่บ้านสักเท่าไหร่นักนะครับผมด้วยความที่พื้นบ้านเนี่ยมันก็จะมีของที่เบาๆวางอยู่อะไรมานี้ใช่ไหม แล้วไอ้ตัวนี้เวลามันไปชนบางทีมันจะไปดันโดนจนอาจจะมีอาการล้มมีอุบัติเหตุหรือถ้าเกิดว่าบังเอิญเอาสายไฟหรือพวกนี้เนี่ยไป ลากบนพื้นขึ้นมาไอ้ตัวนี้มันก็อาจจะไปเกี่ยวจนทำให้อุปกรณ์เนี่ยล้มเสียหายกันได้อยู่เหมือนกันนะครับเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกกังวลเบาๆนะครับผมเวลาที่ต้องปล่อยให้มันทำความสะอาดโดยที่เราไม่อยู่กับมันนะคือเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเก็บของดีๆนะครับผมมั่นใจว่าแบบเฮ้ยมีความเป็นระเบียบอยู่แล้วในระดับหนึ่งเนี่ยเอาจริงมันก็คง เบาใจได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์หนักๆ แล้วก็บนพื้นไม่ได้มีสายไฟเลยเนี่ย มันก็น่าที่จะโอเคแหละนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย เวลาที่ใช้ความสะอาดของหุ่นยนต์เนี่ยก็เรียกได้ว่านานกว่าพอสมควรนะครับ เพราะว่าต่อให้ฉลาดแค่ไหน ถ้าเป็นพื้นที่เล็กๆประมาณ 20-30 ตารางเมตรอะไรมานี้เนี่ย มันก็จะใช้เวลาดูดที่ค่อนข้างนานเป็น 10 นาทีอยู่เหมือนกันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูดเองเนี่ย เอาจริงก็น่าจะแค่แป๊บเดียวอ่ะก็เรียบร้อยแล้ว กล่าวคือที่บอกเมื่อกี้นะครับว่ามันดูดเองแล้วเร็วกว่าเนี่ย ส่วนหนึ่งจริงๆก็น่าจะมาจากการที่ว่าความละเอียดเนี่ยแหละที่ตัวของเราบางทีก็แบบมักจะยอมข้ามตรงนั้นตรงนี้ไปได้เพื่อให้มันเสร็จไป แต่ว่าไอ้เจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยมันก็เนี่ยแหละเก็บทุกกระเบียดนิ้วนั่นเองนะครับ ตัวมันเองเนี่ยมันก็จะไปหมดแหละ คือแค่ขอแค่กดสั่งมันก็จะวิ่งเต็มที่นะครับผมจะเป็นใต้ตู้ใต้โซฟาใต้เตียงอะไรพวกนี้ มันก็ดูดได้หมดจดเรียบร้อยด้วยตัวมันเองเลย และอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนน่าจะชอบใช้เป็นตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมากกว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของมันสามารถทำการถูพื้นได้ด้วยนะครับไอ้เรื่องถูเนี่ยจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆคนอื่นเป็นกันหรือเปล่า แต่ว่าอย่างส่วนตัวที่รู้สึกเนี่ยถ้าเกิดว่าต่อให้ไม่ถูถ้าเป็นดุ้นที่มันดีๆนะครับผมหรือว่าเป็นไม้ดูดฝุ่นที่มันดูดแบบเกลี้ยงๆเนี่ยในที่นี้เนี่ยคือมันก็สะอาดมากๆแล้วจนเดินเท้าเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกถึงฝุ่นที่มันยังหลงเหลืออยู่บนพื้นอยู่นั่นเอง ฟังแบบนี้บางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วงี้คือฟังก์ชันถูไม่จำเป็นเหรอ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่แค่จะบอกว่าการถูเนี่ยจริงๆมันก็ดีมากๆ แต่การที่เราจะให้มันถูเนี่ยจริงๆมันก็จะแลกมากับการทำงานของเราไม่ใช่เครื่องนะที่มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นก่อนที่จะใช้งานเราก็ต้องเอาไอ้ตัวผ้าถูเนี่ยไปเสียบใส่กับเข้าตัวเครื่องก่อนใช่ไหม ก็ต้องเอาน้ำมาเติมใช่ไหมครับผมแล้วก็ต้องคอยดูนิดนึงว่าเอ้ยโอเคมันทำงานได้ปกติอะไรอย่างไรไหมแล้วนอกจากนี้ไอ้ตัวผ้าที่มันถูเสร็จปั๊บเนี่ยก็ควรจะต้องเอาไปซักเซิร์กด้วยเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าใช้เสร็จปั๊บแล้วก็ทิ้งมันเอาไว้อย่างนั้นอ่ะกลายเป็นว่ามันอาจจะทำให้บ้านไม่ได้รู้สึกสะอาดขนาดนั้นก็มีเหมือนกันนะเพราะว่าคือตัวฝุ่นมันไปสะสมอยู่ในผ้าค่อนข้างเยอะไงแล้วถ้าเกิดว่าใครคาดหวังว่าไอการถูพื้นด้วยเครื่องแบบนี้เนี่ยมันจะได้เทียบเท่ากับการถูด้วยไม้ม็อบเนี่ยจริงๆมันก็ ไม่เหมือนนะครับผมคือส่วนตัวเนี่ยคือกลายเป็นว่าหลังๆถ้าต้องการจะถูพื้นจริงๆก็ต้องไปแบกเอาไม้ม็อบมาถูอยู่ดีนะครับเพราะว่าการถูด้วยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในแบบนี้เนี่ยคือมันก็จะเป็นการถู แบบที่ทำให้ผ้ามันเปียกๆชุ่มๆตลอดเวลาแล้วก็ไถเอาฝุ่นออกแต่มันจะไม่ใช่การถูเพื่อให้พื้นมันรู้สึกสะอาดมากขึ้นกว่าเดิมทำให้สะอาดซึมลึกอะประมาณนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างถ้าเกิดว่าเป็นพวกห้องครัวอะไรประมาณนี้ที่เราต้องการทำให้พื้นที่มันๆหรือว่ามีคราบหรือมีอะไรอย่างอื่นอยู่ด้วยเนี่ยคือการถูเครื่องดูดฝุ่นมันไม่ได้ช่วยนะครับคือนั่นแหละคือมันควรต้องใช้วิธีถู ลงน้ำยาลงน้ำอะไรพวกนี้เยอะมากกว่า ก็ประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องการถูก็ส่วนตัวก็เลยจะรู้สึกว่า หลังๆจะใช้น้อยลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะมากนะครับผมเพื่อนๆคนอื่นที่ใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้มาคุยกันนิดนึงแล้วกันว่าเจอปัญหาเดียวกันไหมหรือว่ามีทางแก้อื่นๆใดๆหรือเปล่าที่ทำให้ไม่ได้เจอปัญหาเดียวกับผมละกัน ทีนี้มาถึงเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการทำความสะอาดแล้วการทิ้งฝุ่นนะครับ ตรงนี้เท่าที่ลองมาต้องบอกว่าไอ้เรื่องของการทิ้งฝุ่นในที่นี้เนี่ยไม้ทิ้งฝุ่นผมว่ามันทำมาได้ เปื้อนมือน้อยกว่าคือถ้าเกิดว่าอย่างในตัวของ realme เองอย่างนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทิ้งฝุ่นขึ้นมา เราก็แค่ดันตรงนี้ให้ฝามันเปิดก็จบแล้วนะครับผมแล้วฝุ่นมันก็จะออกมาฟึบใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวหุ่นยนต์เนี่ย คือพอดูเสร็จปั๊บยังไงก็ตามทีคือเราก็ต้องทำการถอดเอาไอ้ตัวถังเก็บฝุ่นตัวฟิลเตอร์ต่างๆอะไรมานี้เนี่ยออกมาเอาไปเคาะเคอะอะไรพวกนี้เพื่อทิ้งฝุ่นมันใช่ไหม ซึ่งมันก็นั่นแหละก็กลายเป็นฝุ่นฟุ้งขึ้นมาอีกหนึ่งรอบอีกมือก็เปื้อนต้องไปล้างอะไรมานี่อีกคือ มันเป็น process ที่ ไม่ชอบที่สุด process หนึ่งแล้วเพราะว่ามันก็สกปรกอีกแล้วอะคือขนาดเราอุตส่าห์ให้มันทำแล้วแต่เราก็ต้องมานั่งจัดการเก็บกวาดอะไรพวกนี้อีกครั้งหนึ่งอยู่ดีแต่ว่าอย่างไรก็ดีอันนี้ก็บอกไว้นิดนึงแล้วกันว่าคือจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบ ทิ้งฝุ่นเหมือนกันเราก็ไม่อยากที่จะต้องมือเปื้อนอะไรมาคือมันก็มีพวกอุปกรณ์เสริมที่มันสามารถจะทิ้งฝุ่นที่อยู่ในเครื่องเนี่ยให้เองอัตโนมัตินะครับผมก็จะมีทั้ง2แบบแหละนะครับผมทั้งในตัวของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือว่าจะเป็นตัวของไม้ดูดฝุ่นก็ตามทีแต่ว่าไอตัวอุปกรณ์เสริมที่ว่าในที่นี้เนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มตังค์ขึ้นอีกหลายพันอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ ตั้งแต่ประมาณ 5-6 พันไปจนถึงเป็นหมื่นเลยนะครับผมอันนี้ก็ลองดูแล้วกันว่า ยินดีจ่ายหรือเปล่านะ ส่วนในเรื่องของการทำความสะอาดใหญ่นะครับผมที่ต้องถอดออกมาล้างเลิ้งอะไรมานี้เนี่ยผมว่าของไอตัวไม้ดูดฝุ่นเนี่ยเท่าที่สังเกตมาหลายๆชิ้นเนี่ยคือมันก็จะมีไอตัวถังที่ใหญ่กว่าฟิลเตอร์ที่ใหญ่กว่าแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายชิ้นกว่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการล้างมากกว่าไอตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยในระดับหนึ่งนะครับซึ่งปัญหาที่เจอประจำต่อการทำความสะอาดใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของเส้นผมที่มันจะเข้าไปติดตามซอกตามซอนอะไรพวกนี้ตัวนี้ถ้าเป็น trick ส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือว่าผมจะเอาพวกไม้กวาดนะครับผมคือไม่ใช่ไม้กวาดทางมาทั่วไปนะก็คือจะเป็นแบบไอ้ที่มันหัวเป็นยางหรือว่าไอ้ที่เห็นขายกันพิเศษเป็นพวกซิลิโคนอะไรมานี้เนี่ยก็จะมากวาดก่อนรวมตัวของไอ้พวกเส้นผมที่เท่าที่เห็น มากองกันแล้วก็ถอดหัวดูดตรงนี้เนี่ยไปดูดฟึบดึงมันขึ้นมาก็จะได้ไม่ไปติดที่ตัวลูกกลิ้งหัวดูดต่างๆแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปทิ้งได้แบบง่ายๆไม่ต้องมา เปื้อนมือหรือว่ามีเส้นผมไปพันนู่นพันนี่จนวุ่นวายนั่นเองนะครับเรื่องต่อไปนะผมอันนี้น่าจะเป็นของทางหุ่นยนต์อย่างเดียวนะครับผมที่มันสามารถทำได้นั่นก็คือเรื่องของการต่อแอปเพื่อดูข้อมูลต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความโรคจิตส่วนตัวที่ชอบดูสถิติต่างๆอะไรมานี้นะครับผมคือถ้าเกิดใครไม่ชอบตัวนี้อาจจะข้ามๆไปก็ได้มั้งอย่างตอนที่มันดูดแล้วเนี่ยเห็นว่ามันทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันวิ่งไปตามที่ต่างๆอะไรมานี้ใช่ไหม หรือถ้าเกิดว่าดูดเสร็จเนี่ยมันก็จะมีบอกว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ในการดูด เรามีการเปิดให้มันทำความสะอาดบ่อยแค่ไหนแล้ว มีทำวันไหนไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็บางรุ่นเนี่ยมันก็จะมีบอกด้วยนะครับผมว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ มันมีอายุการใช้งานเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เรียกว่าคือใครที่อยากจะรู้สถานะอะไรต่างๆ แบบเป็นตัวเลขหมดเลยเนี่ยผมว่าตัวของแอปพวกนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีค่อนข้างละเอียดอยู่พอสมควรเลยครับ แต่ถามว่าเรื่องการสั่งงานบนมือถือเนี่ยอันนี้มันจำเป็นขนาดไหนนะครับผมคือเอาจริงส่วนตัว ผมจะไม่ค่อยสั่งให้มันเริ่มงาน ผ่านมือถือเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องตั้งเวลาก็จะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าอย่างเหตุผลที่บอกไปตั้งแต่แรกอะเนาะจะใช้เป็นวิธีกดบนเครื่องเอาเลยเนี่ยแหละ ง่ายๆ สะดวกสะดวกนะครับผม แล้วก็มันจะมีพวกฟีเจอร์อย่างไอตัว Spot Cleaning ว่าเฮ้ยอยากจะให้มันวิ่งไปทำงานตรงที่นั้นที่นี้เป็นพิเศษอะไรมาเนี้ยอันนี้ก็จะ ไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามันก็แอบวุ่นวายเวลากดอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีของหกอะไรพวกนี้จริงๆเนี่ยส่วนตัวก็ รู้สึกว่าหาอะไรไปกวาดไปดูดไปเลยเนี่ยมันก็จะเร็วแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่เจอก็คือว่าบางทีมันเดินไปกว่าจะไปถึง บางทีไอตัวลมมันก็เป่าออกมาจนทำให้ฝุ่นในตรงนั้นมันฟุ้งอะไรมานี้ก็มีนะครับผมมันก็เลยรู้สึกว่าเก็บกวาดได้ไม่ละเอียดขนาดนั้นน่ะเนาะ คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคือมีใครใช้ตัว Spot Cleaning เยอะๆแล้วแบบ รู้สึกว่ามันเจ๋งมันเทพบ้างไหมอ่ะคือเช่นเดียวกันผมว่ามาแชร์กันยิ่งดีคือผมลองใช้แล้วผมไม่อินกับ ไอตัว Spot Cleaning จริงเพราะรู้สึกว่ามันแอบลำบากใช้งานยากโดยมากก็กดสั่งทีนึงก็ให้มันเนี่ยวิ่งไปทั่วห้องไปเลยมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ 3 หัวข้อใหญ่ๆนะครับผมเรื่องอื่นๆ อย่างไอเรื่องแบตเตอรี่ คือเดี๋ยวนี้เท่าที่เห็นถ้าเป็นพวกรุ่นที่เป็นราคาอย่างหุ่นยนต์ราคาที่ประมาณ10,000ขึ้นไป หรือว่าไม้ดูดฝุ่นนะครับผมโดยมากเนี่ยคือถ้าว่าพื้นที่ห้องไม่ได้ใหญ่มากๆ สักประมาณ 50 ตารางเมตรถึง 100 ตารางเมตรเนี่ยโดยมากก็สามารถทำได้เสร็จภายใน 1 ชาร์จด้วยกันทั้งคู่นะครับถ้าจะมีเจอว่าไม่พอใช้งานใน 1 ชาร์จเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งของไอตัวไม้ดูดฝุ่นนะครับผมที่อาจจะมีการทำความสะอาดแบบใหญ่ขึ้นมา โดยการที่จะเอาไปเปลี่ยนหัวเพื่อใช้ไปดูดสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นพิเศษโซฟาหมอนมุ้งอะไรมานี้ไง มันก็เลยจะเยอะกว่าพื้นที่ธรรมดาทั่วไป แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทำเยอะกว่าปกติ แต่ว่าตัวของไม้ดูดฝุ่นก็อาจจะอรรถประโยชน์มากกว่านะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับผมว่าใครหนวกหูกว่ากันเลยมาเนี้ยเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่มันดีๆหน่อยเท่าที่ผมเจอมามันก็ เบาไม่แตกต่างกันนะครับผมแล้วก็ รุ่นที่มัน ไม่ค่อยดีเนี่ยเสียงมันก็จะค่อนข้างจะวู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 แล้วก็หนวกหู พอกันเลยนะครับผมตรงนี้ยังไงก็ลองดูแล้วกันว่าบางรุ่นถ้าเสียงมันเบาๆเนี่ยมันก็อาจจะดูน่าใช้มากกว่าแหละทั้งหมดก็แต่ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับความแตกต่างของเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับผมสรุปกับคำถามที่ว่าถ้าเป็นผมเลือกอะไรระหว่างไอ้2ตัวนี้ ถ้าเลือกแค่อย่างเดียวได้แค่อย่างเดียวจริงๆเนี่ยผมว่าผมก็คงเลือกเป็นไม้ดูดฝุ่นนะครับผมเพราะว่านั่นแหละอย่างที่เหตุผลเดียวกันกับที่หลายๆคนบอกเลยว่ามันคือมีความสะดวกมีความคล่องตัวมากกว่าเปลี่ยนหัวไปทำอย่างหลายๆอย่างได้แล้วก็เรื่องของราคาผมว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือตัวไม้ดูดฝุ่นเนี่ยราคาแบบรุ่นที่ดีๆแล้วจริงๆก็ยังประหยัดกว่าตัวของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นพอสมควรนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเลือกได้จริงๆผมก็คงเอาทั้งคู่แหละเพราะว่ามันตอบโจทย์การใช้งานคนละแบบกันนะเพราะว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยคือมันก็แบบสามารถซอกซอนอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีกว่าจริงๆนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละก็เราไม่ต้องทำงานอะเราก็นั่งทำนู่นทำนี่ไป ฟังเสียงมันดูดไปเรื่อยๆอะไรมานี้ก็โอเคแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงอยากจะเก็บเป็นส่วนๆก็เนี่ยแหละใช้เป็น ไม้ดูดฝุ่นไปจัดการเอานะครับแต่ไม่ว่าจะเลือกตัวไหนเนี่ยผมว่าส่วนตัวผมก็จะค่อนข้าง happy กว่าการที่ต้องไปจับไม้กวาดเหมือนเดิมคือถ้าเกิดว่าในสภาพพื้นที่ ไม่ขรุขระเนี่ยคือบอกเลยว่าผมลืมไม้กวาดไปแล้วอะคือยังไงก็จะพยายามหา เครื่องดูดฝุ่นไม่ว่าจะเป็นแบบใดแบบหนึ่งไปใช้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเป็นพวกพื้นขรุขระ อันนี้ก็อาจจะต้องยอมใช้ไม้กวาดเหมือนเดิมไปเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับตัวเครื่องดูดฝุ่นได้นั่นเองนะครับ ก็จบกันไปประมาณนี้ละกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยละกันนะครับผมแล้วก็ยังไงอย่าลืมพิจารณาสินค้าของทาง realme ทั้งตัวไม้ดูดฝุ่นหรือว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นด้วยละกันและจริงๆเขาก็จะมีเป็นตัวเครื่องฟอกอากาศของเขาด้วยนะครับผมไอตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องฟอกที่มีไส้กรองที่เป็น HEPA ระดับ H12 เลยนะครับผมก็สามารถกรองพวก PM 2.5 ได้อย่างดีแน่นอน สามารถใช้ในห้องที่ประมาณ 30 ตารางเมตรได้แบบสบายๆนะครับผม โดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีราคาที่น่ารักน่ารักนะครับผมอย่างตัวไม้ดูดฝุ่นกับตัวของเครื่องฟอกอากาศเนี่ยก็จะราคาเท่ากันนะครับผมที่ 3,999 บาท แล้วก็ตัวของหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 12,999 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Shopee Lazada ที่เป็นร้าน Official ของทาง realme ได้เลยเนาะก็นั่นแหละก็จะมีสินค้าอื่นๆมากมายมาให้เลือกอยู่พอสมควรแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมกะว่าเดี๋ยวจะมาสรุปเรื่องของตัวไม้ดูดฝุ่นให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะซื้อไม้ดูดฝุ่นที่น่าสนใจในที่นี้เนี่ยคือจะซื้อตัวไหนดีนะครับผมโดยที่จะมาบอกหลักการให้ว่ามีอะไรที่ต้องดูบ้าง หลังจากที่ลองมาหลายๆตัวเนี่ยคือมันก็จะเจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมมีจุดไหนที่ต้องดูเป็นพิเศษบ้าง จุดไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้างนะครับผมรวมถึงก็เนี่ยแหละจะมาแชร์ว่าเฮ้ยมีรุ่นไหน ที่ใช้แล้วชอบ ที่ใช้แล้วแบบน่าสนใจน่าจะไปซื้อตามกันได้สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่ามันมีประโยชน์เนาะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับผมครั้งหน้าเรามีอะไรมาแชร์อีกเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมสำหรับครั้งนี้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ